พี่น้องที่รัก เธอรู้ไหมว่าเธอเคยผ่านการแสวงหาจากสิ่งภายนอกมาแล้วกี่ภพชาติ เธอเคยผ่านการพึ่งพาสิ่งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคล พิธีกรรม หรือเครื่องมือต่างๆมาแล้วมากมายขนาดไหน เธอเคยถูกปลูกฝังความเชื่อ ว่าสิ่งที่เธอปรารถนานั้น คือสิ่งที่ห่างไกลสูงส่ง ไม่บังควรอาจเอื้อมที่จะเป็นได้ แต่บัดนี้ เธอได้ล่วงรู้ความลับแล้วว่า สิ่งที่เธอแสวงหามาตลอดทุกภพชาติ แท้ที่จริงนั้นอยู่ในตัวเธอ และเป็นสิ่งเดียวกับเธอ เขาตื่นเต้นดีใจมากที่เธอได้รู้ความลับนี้ และเธอก็เริ่มมีความสัมพันธ์กับเขา นับจากนี้ขอเพียงแค่ เธอหมั่นมีความสัมพันธ์กับเขาด้วยความเรียบง่าย ด้วยความปกติ ด้วยการไต่ถาม ด้วยจิตสำนึกรู้ดวงใหม่ราวกับเด็กน้อยที่ใสบริสุทธิ์ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ชัดเจน ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่น่าตื่นเต้น หรือไม่ทันอกทันใจ แต่ขอให้เธอรู้ไว้เถอะว่า มันจะเป็นความภาคภูมิที่เปี่ยมด้วยศักยภาพจากตัวเธอ เขาจะยินดีในตัวเธอ หากเธอใช้ศักยภาพของตัวเองเพื่อสื่อสารกับเขา ท่ามกลางสิ่งเร้าต่างๆ ที่อาจจะเข้ามาหลอกล่อให้เธอสัมผัสกับสิ่งนั้นได้ง่ายๆ โดยผ่านการพึ่งพาบางสิ่งบางอย่าง ผ่านการพึ่งพาบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ท่ามกลางเจ้าลัทธิและสมรภูมิแห่งการล่าสาวก ประกอบกับความอ่อนแอทางจิตสำนึก ที่มักจะให้เราพึ่งพาผู้อื่นก่อนเสมอนั้น อาจจะทำให้เธอเผลอไผลคล้อยตามไปบ้าง ขอให้มันเป็นเพียงแค่ประสบการณ์ แต่อย่าให้มันเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุด เพราะจุดมุ่งหมายที่แท้จริงกำลังรออยู่ในตัวเธอ พี่น้องที่รัก เธอรู้ไหมว่าเมื่อไหร่ที่เธอเห็นใครสักคน ดูมีภูมิรู้ ดูมีภูมิธรรม ดูน่าเคารพเลื่อมใส และเธอต้องการให้เขามานำพาเธอไปยังจุดหมาย วินาทีนั้น เธอได้หลงลืมศักยภาพในตัวเธอ เธอกำลังสูญเสียพลังอำนาจ และความกล้าหาญของตัวเธอไปอย่างน่าเสียดาย ฉันมาเพียงเพื่อบอกความจริงกับเธอ เธอมีสิทธิ์ที่จะเลือก เธอมีเสรีภาพนี้มาตลอด แต่ฉันก็ทำได้เพียงแค่ชี้ให้เห็น และบอกให้เธอได้ประจักษ์มันได้ด้วยตัวเธอเอง ฉันจะไม่ทำอะไรมากไปกว่านี้ เพราะนั่น จะเท่ากับฉันไม่ได้ให้เกียรติศักยภาพของเธอ นับจากนี้ การตัดสินใจจะขึ้นอยู่กับเธอ สิ่งที่ฉันรับรู้เพียงอย่างเดียวคือ ทุกครั้งที่เธอเริ่มพึ่งพาสิ่งภายนอก เริ่มพึ่งพาตัวบุคคล เริ่มพึ่งพาพิธีกรรม หรือสารกระตุ้น จิตวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ภายในของเธอ เขาน้อยใจที่เธอลืมเขา